สวัสดีค่ะ มาสปอยหนังกับ Big Cat กันนะคะ วันนี้มีหนังชื่อเรื่องว่ามา ออกฉายในปี สองพันสิบเก้า มาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องราวของแม็กกี้ สาวน้อยวัย สิบหก ที่เพิ่งย้ายไปอยู่ต่างเมือง และพยายามจะปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนที่โรงเรียนใหม่ พวกเธอได้พบกับซูแอน ที่เสนอให้ใช้บ้านของเธอจัดปาร์ตี้ โดยมีบางอย่างแอบแฝง จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ หนังเปิดขึ้นมาด้วยภาพของสองแม่ลูก พร้อมด้วยลูอี้สุนัขตัวโปรด กำลังเดินทางข้ามเมือง หลังจากถูกสามีทิ้งไปมีผู้หญิงใหม่ เอลิก้าก็พาแม็กกี้ขนของย้ายจากซานดิเอโก แคลิฟอร์เนีย กลับไปอยู่ที่โอไฮโอ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอ ด้วยความหวังว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ เช้าวันแรกของการไปโรงเรียน แม็กกี้เดินเข้าไปในโรงเรียนใหม่ด้วยความประหม่า เด็กวัยรุ่นหลายคนจับจ้องมาที่เธอ แต่พอเสียงกริ่งดังขึ้น ทุกคนก็แยกย้ายเข้าห้องเรียนไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่แม็กกี้เดินหาห้องเรียน เธอก็พบสาวน้อยผิวดำ นั่งอยู่บนวีลแชร์ไฟฟ้าที่จอดนิ่งเพราะแบตเตอรี่หมด แม็กกี้จึงช่วยเข็นรถให้เธอและแยกกันเข้าห้องเรียน ขณะเดียวกัน เอริก้าก็เริ่มงานใหม่ที่บ่อนคาสิโนด้วยการเป็นพนักงานเสิร์ฟ ที่โรงเรียน เฮลี่เด็กสาวท่าทางมั่นใจ เดินเข้ามาทักทายแม็กกี้ และชวนไปงานปาร์ตี้ที่บ้านของสเตฟานีเพื่อนสาวอีกคน แต่แม็กกี้ปฏิเสธ เพราะเธอนัดกับแม่ไว้แล้วว่าจะไปงานเทศกาลดนตรีด้วยกัน แล้วแม็กกี้ก็ต้องเซ็งมาก เมื่อรู้ว่าแม่ต้องไปทำงาน และไม่สามารถไปกับเธอตามที่นัดไว้ได้ เธอจึงไลน์ไปหาเฮลี่ ไม่นานแอนดี้ก็ขับรถตู้มารับ พร้อมกับก๊วนเพื่อนสนิท เฮลี่ จาเรล และเชส เฮลี่ว่าปาร์ตี้ที่บ้านสเตฟานีถูกยกเลิกไปแล้ว พวกเขาจึงเปลี่ยนแผนดื่มกันภายในรถ แต่ด้วยความที่เด็ก high school ไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มเองได้ จาเรลจึงต้องไปดักรอที่หน้าร้านค้า เพื่อขอให้คนเดินผ่านไปมาช่วยเข้าไปซื้อให้ ในที่สุดดาเรลก็หาคนช่วยซื้อไม่ได้ จนยอมแพ้กลับมาขึ้นรถ เชสจึงบอกให้แม็กกี้ไปลองบ้าง ขณะนั้นเอง ซูแอน หญิงผิวดำรุ่นแม่ ก็เดินจูงสุนัขผ่านมา แม็กกี้ขอร้องให้เธอช่วยครั้งแรก ซูแอนปฏิเสธเสียงแข็ง แต่เมื่อเหลือบไปเห็นชื่อบริษัท ซึ่งเป็นนามสกุลของแอนดี้ติดอยู่ที่หน้ารถ เธอก็จ้องมองไปที่เด็กหนุ่ม ด้วยสายตาประหลาด และเปลี่ยนใจยอมไปซื้อให้โดยดี แอนดี้สัญญาว่าเขาจะไม่ขับรถ แต่จะไปนั่งดื่มกันที่ล็อกพาย ทันทีที่ซูแอนกลับไปยังคลินิกสัตวแพทย์ที่เธอทำงานอยู่ ก็สืบค้นข้อมูลของแอนดี้ทางอินเทอร์เน็ตภาพจาก เฟซบุ๊ก ของเขาบอกเล่าเรื่องราวและเชื่อมโยงไปสู่กลุ่มเพื่อนสนิทรวมทั้งครอบครัวของเขาด้วย เสียงบ่นว่าของหมอบรูคส์เจ้าของคลินิกเริ่มดังขึ้น จนซูแอนต้องรีบลุกไปทำงาน ขณะเดียวกันนั้นแอนดี้ก็ขับรถพาเพื่อนๆไปถึงยังร็อกพายซึ่งเป็นสถานที่รกร้างห่างไกลสายตาผู้คนที่พวกวัยรุ่นมักจะแอบมารวมกลุ่มดื่มกันแอนดี้และแม็กกี้เริ่มคุยกันถูกคอ ย้อนกลับไปที่คลินิกขณะที่ซูแอนโทรไปฟ้องเบนพ่อของแอนดี้เรื่องที่ลูกชายของเขาแอบไปดื่มเหล้ากับเพื่อนหมอบรูคส์ก็เดินเข้ามายืนฟังและไล่ซูแอนกลับบ้านเพราะรำคาญที่เธอไม่ทำงานทำการภาพตัดไปยังแม็กกี้และเพื่อนๆที่ล้อมวงดื่มแล้วทุกคนก็ต้องตกใจที่มีตำรวจเข้ามาตรวจตราแต่นายตำรวจซึ่งเป็นเพื่อนกับพ่อของแอนดี้ในสมัยเรียนก็เพียงว่ากล่าวตักเตือนและสั่งให้พวกเขาเก็บข้าวของกลับบ้านเมื่อแม็กกี้กลับไปถึงบ้านก็พบว่าแม่นั่งรออยู่และบ่นเธอด้วยความเป็นห่วงวันรุ่งขึ้นเอริก้าพาลูอี้ไปฉีดยาในคลินิกที่ซูแอนทำงานอยู่และรีบร้อนจะไปทำงานต่อขณะที่ซูแอนเมอมองตามเอริก้าที่ขึ้นรถขับออกไปหมอบรูคส์ก็ตำหนิเรื่องการทำงานของเธอคืนนั้นแม็กกี้ออกไปเที่ยวกับกลุ่มของเฮลี่และขอให้ซูแอนซื้อให้อีกแต่คราวนี้ซูแอนแกล้งขับรถพาพวกเด็กๆไปยังบ้านของเธอที่อยู่ห่างออกไปจากชุมชนจากนั้นก็ชักชวนให้พวกเขาใช้บ้านของเธอเป็นที่ดื่มกินเพื่อที่จะไม่ต้องขับรถให้เกิดอันตรายแอนดี้และเพื่อนปรึกษากันแล้วก็ตกลงซูแอนกำชับให้พวกเขาอยู่ภายในห้องใต้ดินเท่านั้นและห้ามไม่ให้ใครขึ้นไปยังชั้นสองของบ้านโดยเด็ดขาดแชสเสนอว่าเธอน่าจะตกแต่งห้องเพื่อให้ได้บรรยากาศปาร์ตี้และพูดจากวนประสาทจนซูแอนแกล้งเอาปืนมาขู่ด้วยท่าทางคล้ายคนโรคจิตทำให้เด็กๆพากันสยองก่อนที่เธอจะหัวเราะออกมา เมื่อได้เวลากลับบ้านซูแอนก็ออกมายืนส่งที่หน้าบ้านและเชิญชวนให้พวกเขากลับมาที่นี่อีกภาพตัดกลับไปในอดีตที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งเด็กหนุ่มวัยรุ่นผิวขาวหน้าตาดีเอ่ยชวนเด็กสาวผิวดำท่าทางเฉยๆให้ไปร่วมดื่มด้วยกันกับเขาและเพื่อนๆที่ร็อกพายซึ่งเธอก็รับปากด้วยความตื่นเต้นดีใจ วันต่อมาซูแอนรื้อทำเนียบรุ่นสมัย high school มาเปิดดูจากนั้นก็เข้าไปส่อง เฟซบุ๊ก ของแม็กกี้และเจอภาพเอริก้าในชุดพนักงานเสิร์ฟของคาสิโนในเวลาต่อมาซูแอนก็เข้าไปที่คาสิโนพร้อมกับซุ่มแอบมองเอริก้าที่กำลังฝึกเสิร์ฟเครื่องดื่มให้กับลูกค้าและโชคร้ายที่ต้องไปเจอเข้ากับเมอร์เซเดสเพื่อนสาวสมัย high school ตัวแสบที่มากับเบนเพื่อนชายร่วมรุ่นที่มีความสัมพันธ์กันอยู่เมอร์เซเดสมึนเมาพูดจาถากถางเอริก้าและป่วนในบ่อนจนเบนต้องรีบพากลับออกไป วันหนึ่งเอริก้าต้องเดินทางไปต่างเมืองเพื่อ train งานในบ่อนคาสิโนเธอเป็นห่วงแม็กกี้และกำชับไม่ให้ลูกพาใครเข้าบ้านส่วนซูแอนก็ไปซุ่มแอบดูเมอร์เซเดสที่ชอบออกกำลังกายที่สนามหน้าบ้านอยู่เป็นประจำหลังจากนั้นซูแอนได้แอบไปให้เด็กๆถึงที่โรงเรียนและส่งคลิปวิดีโอชักชวนพวกเขาให้ไปบ้านของเธอเด็ก high school สายปาร์ตี้ทุกคนต่างรู้จักซูแอนและเรียกเธอว่าแม่เสียงเพลงดังกระหึ่มภายในห้องใต้ดินที่ตกแต่งใหม่และซูแอนในชุดสุดเปรี้ยวที่วาดลวดลายจนวัยรุ่นกรีดพวกเด็กวัยรุ่นดื่มกินและเต้นรำกันอย่างสุดเหวี่ยง ซูแอนเหม่อมองภาพความสนุกสนานเหล่านั้นและนึกไปถึงภาพในอดีตที่ยังฝังใจ ซูแอนในวัยมัธยมท่าทางมีความสุขยิ่งนักเมื่อเบนหนุ่มหล่อคนดังของโรงเรียนมานั่งคุยด้วยในงานปาร์ตี้รอบกองไฟที่ล็อกพาย ภาพตัดกลับมาที่ปาร์ตี้ในห้องใต้ดินซูแอนเข้ามาทักและเอ่ยชมต่างหูของแม็กกี้ที่พ่อของเธอให้ไว้กับแม่ตอนที่ยังรักกันก่อนที่พวกเด็กวัยรุ่นจะส่งเสียงเชียร์ให้แม่ดื่มแล้วก็เฮกันลั่นทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังโครมครามมาจากชั้นบนซูแอนรีบขึ้นไปดูและหยิบเข็มฉีดยาจากตู้เย็นขณะเดียวกันนั้นเฮลี่ก็เกิดปวดปัสสาวะแต่ห้องน้ำไม่ว่างจึงชวนแม็กกี้แอบขึ้นไปเข้าห้องน้ำชั้นบนแม็กกี้ได้ยินเสียงซูแอนพูดกับใครบางคนจึงรีบชวนเฮลี่กลับลงไปแต่ซูแอนก็มาเจอซะก่อนและกระชากตัวพวกเธออย่างแรงด้วยความโมโหจนแม็กกี้ตกใจชวนแอนดี้และเพื่อนกลับบ้านทันทีคืนนั้นซูแอนอยู่ในห้องนอนตัดรูปถ่ายของตัวเองและพร่ำบ่นไปด้วย เช้าวันต่อมาแม็กกี้คุยกับเฮลี่เรื่องที่พวกเธอได้รับข้อความขอโทษจากซูแอนมากมายในโทรศัพท์ก่อนที่สเตฟานีจะเดินเข้ามาบอกว่าเธอจะจัดงานวันเกิดที่บ้านของซูแอนแม็กกี้และเฮลี่เอ่ยชื่นชมสร้อยข้อมือของสเตฟานีที่แฟนหนุ่มเพิ่งให้มาจากนั้นแอนดี้ก็เอ่ยปากขอแม็กกี้เดทและตกลงเป็นแฟนกันหลังเลิกเรียนซูแอนมาดักรอที่โรงเรียนและชวนเด็กๆไปปาร์ตี้ในคืนนี้แต่ไม่มีใครว่างเธอจึงจากไปแบบไม่ค่อยสบอารมณ์นักและไปเจอพวกเด็กวัยรุ่นมาขอให้เธอช่วย แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ด่าทอล้อเลียนจนเธอเสียใจ เมื่อเอริก้ากลับจาก training และมีโอกาสคุยกันตามประสาแม่ลูกเธอเสียใจที่ทำแต่งานจนไม่มีเวลาให้แต่แม็กกี้เข้าใจแม่ของเธอดีพอบอกว่าเธอกำลังคบกับแอนดี้แม่ก็ตื่นเต้นดีใจไปกับเธอค่ำคืนนั้นซูแอนแต่งตัวสวยเปิดห้องใต้ดินให้สเตฟานีจัดงานวันเกิดแอนดี้พาแม็กกี้แวะไปร่วมงานด้วยซูแอนจ้องมองพวกเขาสวีทกันด้วยความริษยาอยู่ลึกๆและยั่วยุให้แม็กกี้ดื่มจนเมามายไม่รู้สึกตัวเช้าวันรุ่งขึ้นแม็กกี้ตกใจมากที่ต่างหูของเธอหายไปและเมาจนจำอะไรไม่ได้เธอรู้สึกไม่ดีและไม่อยากไปบ้านซูแอนอีกและขอร้องให้แอนดี้ไม่ให้ไปที่นั่นด้วยแอนดี้รับปากภาพตัดไปที่คลินิกสัตวแพทย์ซูแอนแอบนำขวดยาใส่ไว้ในตู้ยาที่คลินิกค่ำวันหนึ่งขณะที่แม็กกี้และแอนดี้กำลังพลอดรักกันอยู่ในบ้านแม่ก็กลับเข้ามาแอนดี้รีบแนะนำตัวเองกับเอริก้าทำให้รู้ว่าเขาเป็นลูกชายของเบนเพื่อนเก่าสมัยเรียน ซูแอนเริ่มตามรังควานเด็กๆหนักขึ้นโดยการส่งคลิปวิดีโอไปถึงทุกคนเรียกร้องให้ไปที่บ้านของเธอเฮลี่ทนความวุ่นวายของเธอไม่ไหวจึงส่งคลิปไปบอกเพื่อนๆให้บล็อกซูแอนและไม่ต้องไปบ้านเธออีกซูแอนเห็นคลิปนั้นและทำให้เธอโกรธมากภาพตัดไปในอดีตซูแอนเปิดเข้าไปในห้องเก็บของที่มืดสนิท คืนนั้นแม็กกี้ได้รับคลิปจากซูแอนเพื่อขอนัดพบทุกคนที่ร็อกพายเธอพยายามเรียกร้องความเห็นใจและอ้างว่ากำลังป่วยหนักพร้อมกับขอโทษที่เผลอทำอะไรไม่ดีลงไปแอนดี้กอดปลอบเธอด้วยความสงสารแล้วเฮลี่ก็ต้องตาโตเมื่อเห็นสร้อยของสเตฟานีอยู่บนข้อมือของซูแอนเธอบอกแม็กกี้ว่าแหวนของยายที่เธอสวมหายไปแม็กกี้ว่าต่างหูของเธอก็หายพวกเธอจึงแอบไปค้นบ้านซูแอนและเจอรูปภาพเก่าๆสมัย high school ของซูแอนและเพื่อนๆทั้งเมอร์เซเดสเอริกาเบนรวมทั้งแอนดี้ ต่อมาเบนพาสุนัขมาฉีดวัคซีนที่คลินิกและดีใจที่ได้เจอซูแอนพวกเขานัดกันไปดื่มที่บาร์หลังเลิกงานภาพอดีตซ้อนเข้ามาซูแอนยิ้มอย่างดีใจเมื่อได้อ่านโน้ตนัดพบกันหลังเลิกเรียนจากเบนขณะที่เมอร์เซเดสแอบยิ้มอย่างมีเลสไน ตัดกลับไปที่บ้านซูแอนจู่ๆจีนี่ก็โผล่เข้ามาทักทายทำเอาเด็กสาวทั้งคู่ตกใจแม็กกี้จำจีนี่ได้และแปลกใจที่เธอเดินเองได้จีนี่ว่าแม่ไม่ให้ไปโรงเรียนเพราะเธอไม่แข็งแรงต้องอยู่แต่บนบ้านและพูดถึงงานปาร์ตี้ในห้องใต้ดินที่น่าสนุกนั่นก่อนจะบอกให้พวกเธอรีบออกไปเพราะได้ยินเสียงรถของซูแอนกลับเข้ามา จีนี่ทำหน้าเศร้าอ้อนวอนแม่ขอไปโรงเรียนแต่ซูแอนไม่สนใจและฉีดยาให้ลูกสาวจนเธอมีอาการสลึมสลือก่อนจะออกไปนั่งรอเบนอยู่ที่บาร์เธอใจลอยคิดถึงอดีตตอนที่เมอร์เซเดสแต่งหน้าทาปากให้ก่อนที่เธอจะไปเจอเบนตามนัดซูแอนรู้สึกตัวเมื่อเบนมาถึงและเอ่ยชมเธอเขาเล่าเรื่องภรรยาที่จากไปด้วยโรคมะเร็งก่อนจะถามเรื่องที่แอนดี้ไปบ้านของซูแอนบ่อยๆอย่างไม่พอใจและว่าเธอกำลังเอาคืนเพราะแค้นที่แอบชอบเขาสมัย high school แต่เขาไม่สนใจเบนต่อว่าและข่มขู่เธอก่อนจะจากไปซูแอนได้แต่นิ่งอึ้งและผิดหวังอีกครั้ง ทางด้านแม็กกี้ก็ได้เล่าเรื่องแปลกๆของซูแอนให้แอนดี้ฟังรวมทั้งเรื่องที่เธอเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพ่อแม่อีกด้วยแต่แอนดี้กลับคิดว่าที่ซูแอนแปลกๆเพราะว่าเธอป่วยเมื่อแม็กกี้กลับบ้านก็ต้องตกใจที่พบซูแอนกำลังคุยอยู่กับเอริกาซึ่งแนะนำว่าซูแอนคือเพื่อนเก่าแม็กกี้ทำเป็นไม่รู้จักเธอจากนั้นซูแอนก็ขอตัวกลับและคิดไปถึงอดีตที่ถูกเพื่อนรุมกลั่นแกล้งให้เธอไปมีอะไรกับเพื่อนชายคนหนึ่งโดยเข้าใจว่านั่นคือเบนคนที่เธอชอบและเมื่อเธอก้าวออกมาจากห้องที่มืดสนิทก็ต้องตกใจแทบสิ้นสติเมื่อพบว่าเบนเมอร์เซเดสและทุกคนยืนรออยู่ข้างนอกและหัวเราะเยาะเย้ยจนเธอรู้สึกอับอายแทบแจกแผ่นดินหนีภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันทันทีที่ซูแอนมองไปเห็นเมอร์เซเดสวิ่งออกกำลังกายอยู่ข้างถนนเธอก็ขับรถพุ่งชนหล่อนจนตายคาที่และจากไปอย่างไม่แยแส คืนนั้นแม็กกี้พบว่าลูอี้ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ ขณะเดียวกันที่คลินิกสัตวแพทย์ หมอบรูคส์ก็นอนเลือดท่วมร่าง ตาค้างอยู่ในกรงสุนัข กลับมาที่บ้านเอริก้า แม่ให้แม็กกี้โทรตามซูแอน แต่เธอไม่ยอม ในที่สุดเธอก็สารภาพว่ารู้จักซูแอน แม่โกรธมากที่เธอไปมั่วสุมดื่มกันที่บ้านซูแอน และสั่งห้ามไม่ให้เธอออกไปไหน และเมื่อเบนมาตามหาแอนดี้ที่บ้านซูแอน ก็พลาดท่าถูกปักยาสลบ รู้สึกตัวอีกทีก็โดนมัดอยู่บนเตียงในห้องนอนของซูแอนแล้ว ข้างเตียงมีถุงเลือดของลูอี้แขวนอยู่ และกำลังถ่ายเข้าสู่เส้นเลือดของเบน ซูแอนใช้มีดเชือดแขนอีกข้างหนึ่งของเขาจนเลือดพุ่งกระฉูด ด้วยความรู้สึกทั้งรักทั้งแค้น และความอับอายที่อัดแน่นอยู่ในใจ ทางด้านแม็กกี้ที่โดนแม่กักบริเวณ พอเห็นภาพถ่ายแอนดี้และคลิปวิดีโอจากซูแอนที่กำลังจัดปาร์ตี้และสวมต่างหูของเธอที่หายไปก็ทนไม่ไหวรีบไปที่บ้านซูแอนทันที ขณะที่เธอกำลังต่อว่าแอนดี้ที่ผิดสัญญา จู่ๆเฮลี่ก็โผล่เข้ามาจูบเธอด้วยความเมา พวกเขาถูกซูแอนมอมด้วยเหล้าจนแทบจะหมดสติ ซูแอนปิดล็อกประตูห้องใต้ดินและทุกช่องทางเข้าออก พวกเด็กๆต่างล้มตัวลงนอนสลบไสลแม็กกี้ตัดสินใจขึ้นไปหาจีนี่ และแทบช็อกเมื่อพบร่างเบนจมกองเลือดอยู่บนเตียง ก่อนจะถูกซูแอนปักด้วยยาสลบ เมื่อเอริก้าตื่นขึ้นตอนเช้า และพบว่าแม็กกี้หายตัวไป จึงขอให้สตูเพื่อนที่ทำงานในบ่อนช่วยออกตามหา เมื่อแม็กกี้รู้สึกตัวอีกครั้ง ก็พบว่าซูแอนล่ามคอทุกคนไว้ และจัดการกับเพื่อนของเธอที่สลบอยู่ทีละคนด้วยความโหดร้าย แอนดี้ฟื้นขึ้นมาและเรียกเธอว่าแม่ ซูแอนดีใจเข้าไปกอด แต่แล้วเธอก็ใช้มีดแทงเขา และแล้วเสียงกริ่งที่หน้าประตูบ้านก็ดังขึ้น ระหว่างที่ซูแอนเจรจากับนายตำรวจที่แวะเข้ามาตรวจตรา แม็กกี้ก็ทำเสียงดังโครมคราม เป็นเวลาเดียวกับจีนี่เข็นวีลแชร์ออกมา ซูแอนฉวยโอกาสฆ่าตำรวจตาย จากนั้นก็กลับไปที่ห้องใต้ดิน เธอสั่งให้แม็กกี้ถ่ายรูปเธอกับพวกเด็กๆ จากนั้นก็หันมาดึงเชือก แต่จีนี่ขัดจังหวะด้วยการหลอกให้ซูแอนเดินขึ้นไปชั้นบน แล้วจีนี่ก็ฟาดเธอกลิ้งตกบันไดจนสลบ ตะเกียงที่อยู่ในห้องใต้ดินล้มลงจนเกิดไฟลุกไหม้ ทุกคนเริ่มฟื้นคืนสติและพยายามจะหนี จีนี่ตัดสินใจลงไปช่วยแม็กกี้และทุกคน ขณะที่พวกเขาตะโกนขอความช่วยเหลือ ซูแอนก็ฟื้นขึ้นและจับตัวจีนี่ไว้ เอลิกาและสตูมาถึงพอดีและช่วยเด็กๆหนีออกจากห้องใต้ดินที่ไฟเริ่มลามไปทั่ว ซูแอนต่อว่าเอลิกาและพยายามลากตัวจีนี่ไปกับเธอด้วย เอลิกาเสียใจที่เธอไม่ได้ช่วยซูแอนในตอนนั้น แม็กกี้คว้ามีดแทงซูแอนเพื่อช่วยจีนี่จนหนีออกมาได้ ซูแอนกลับขึ้นไปยังห้องนอนและกอดจูบร่างไร้วิญญาณของเบนอย่างรักใคร่ ขณะที่เพลิงลุกไหม้เผาผลาญบ้านทั้งหลังจนวอดวาย จบไปแล้วค่ะกับภาพยนตร์เรื่องมา เรื่องราวความขื่นขมและเจ็บปวดคั่งแค้นในอดีตทำให้หญิงคนหนึ่งไม่อาจละทิ้งมันไปได้ จนต้องลงมือทำในสิ่งที่โหดร้ายกับเด็กๆที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ในที่สุดตัวเองก็ต้องพบจุดจบที่น่าอนาถ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้ Big Cat ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่เรื่องหน้า บ๊ายบายค่ะ